สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันนะคะที่คุณยายต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กหญิงบัวลอยเด็กหญิงบัวลอย <laughs> ตอนนี้นะคะพ่อควานก็แต่งตัวให้นะคะ วันนี้ก็เป็นนะคะ วันที่นะคะนักเรียนนะคะ มาโรงเรียนนะคะ แต่วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ นี่นะคะดูนะคะ น้องช้างมาเยอะเลยวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ คุณพ่อเฉลิมพลผาสุขนะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ท่านก็เมตตานะคะเมตตานะคะน้าจอยช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ก็เป็นตัวแทนนะคะ ตัวแทนให้กับพวกเรานะคะ วันนี้นะคะคุณยายอิ่มแน่นอนนะคะ วันนี้มีผลไม้บุฟเฟ่นะคะ เลี้ยงให้คุณยายให้นะคะ น้องช้างนะคะ แล้วก็มีนะคะสำหรับพ่อควานแม่ควานด้วยขนมจีนยำลูกชิ้นนะคะ มีน้ำเย็นๆด้วยวันนี้อิ่มทั้งพ่อควานแล้วก็นะคะ คุณยายด้วยใช่ไหมคะคุณยาย ดูหน้าโอ้ยตื่นหรือยังนี่ วันนี้ก็สายแล้วนะคะ ตื่นหรือยังนี่ตาเนี่ย ตื่นหรือยัง ตื่นแล้วค่ะยายตื่นแล้ว แต่ว่าหน้าตาก็นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ คุณยายของเรานั้นน้องแอนนะคะโอ้น้องแอน น้องแอนนะคะ โอ้ยคุณยายทองคูณน้องลักกี้ก็มานะคะ วันนี้สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณยายใส่สีเหลืองโอ้โหออร่ามากๆเลยสีเหลืองนะคะ ก็เป็นชุดจากคุณแม่ลุงทิวานะคะ เป็นชุดแรกของคุณยายเลยนะคะ ชุดแรกในชีวิตนะคะ ที่มีชุดสวยๆได้ใส่นะคะ ถ้าคุณยายนะคะ ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านก็ไม่มีชุดนะคะ ไม่มีชุดเป็นของตัวเองแน่นอนนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่ลุงทิวาด้วยที่ทำให้คุณยายมีชุดสวยๆได้ใส่ออกงานนะคะ ขอบคุณนะคะ พ่อขวัญก็ให้พ่อขวัญแต่งคนเดียวเลยวันนี้นะคะพี่แชมป์ก็ไม่ได้มานะคะ ดูลักกี้นู่นนะคะ โอ้มีแต่คนสวยๆเลยมีแต่โอ้ยดูคุณยายทองคูณนะคะ มีแต่ชุดสวยๆเลยนะโอ้นูนดูเจ้าของบ้านนะคะ เหมือนนะคะ ตอนนี้เรานาจอยก็ต้องนะคะ เหมือนจับปูใส่กระด้งนะคะ ดูนะคะเจ้าภาพบ้านเจ้าภาพยังไม่ได้แต่งตัวนะคะ แขกแต่งไปก่อนแล้ว เดี๋ยวให้คุณยายแต่งชุดนะคะ แต่งชุดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้คุณยายแต่งชุดไปก่อน นะคะวันนี้ก็นะคะกิจกรรมนะคะวันนี้ก็มาร่วมนะคะอวยพรวันเกิดนะคะของคุณพ่อเฉลิมพล ผาสุขนะคะก็นะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อมากๆนะคะที่เมตตาน้องช้างเมตตาคุณยายนะคะแล้วก็เมตตานะคะช่องสามชาวนะคะได้นะคะเป็นสะพานบุญให้กับนะคะพวกเรานะคะวันนี้อิ่มมากๆเลยนะคะทั้งพ่อควานนะคะแล้วก็น้องๆนะคะน้องช้างทุกเชือกเลยวันนี้นะคะได้รางวัลกลับไปด้วยแต่วันนี้คุณยายนะคะวันนี้คุณยายตกรอบนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรใช่ไหมคะคุณยายคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่นะคะคุณพ่อเมตตานะคะเมตตาพวกเรานะคะตอนนี้ก็จะเป็นนะคะคุณยายจะถอดชุดแล้วนะคะเพื่อที่จะนะคะอาบน้ำแล้วก็นะคะพ่อควานนะคะก็จะได้รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ <laughs> ดูหน้าตา ดูหน้าตานะคะหน้าตาคนง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย หน้าตาคนง่วงนอนเหรอคะ นะคะวันนี้ก็นะคะ ลูกควานนะคะก็ขอนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณยายได้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณยายบัวลอยด้วยนะคะวันนี้คุณยายบัวลอยและนะคะครอบครัวคุณยายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ตาหวานหน่อยตาหวานหน่อยตาหวานหน่อยตาหวาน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  ตาหวานตาหวานตาหวานโอ้โหดูแก้มดูแก้มนะคะโอ้โหดูแก้มแก้มโอ้โห ตะวันไหนตะวันไหน ตะวันอุ้ย ดูแก้มนะคะ ดูแก้ม โอ้ดูปากห้อยด้วย ใช่ไหมคะเนี่ย ปากห้อยด้วยเหรอคะ bye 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 ค่ะ